สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Mr.Phoops Channel นะครับ ผมภูผาผมจบจาก University of Cambridge สาขา Engineering นะครับ ผมเป็นคนไม่เก่งภาษาอังกฤษพัฒนาตัวเองนะผมสอบ IELTS ได้ 8 นะครับ ไม่ใช่เพราะว่ากูเก่งอังกฤษแต่ด้วยวิชามาต่างๆที่ผมสะสมมาในการสอบ 14 ครั้ง ถ้าเกิดว่าใครสนใจเรียน IELTS ผมนะครับ add line ทักมาเลยลิงก์อยู่ใน description ข้างล่างนะจ๊ะ skill ละ190เท่านั้น มาถูกและดี Mr.Phoops IELTS เท่านั้นนะจ๊ะ มาวันนี้กูจะมาสอนวิธีการตะลุยโจทย์นะ พวกมึงรู้อยู่แล้วแหละนะ ถ้าเกิดว่ามึงเรียนในห้องเข้าใจเหี้ยๆแต่มึงไม่เคยทำโจทย์เลย มึงไม่มีทางที่จะสอบได้คะแนนดี มึงไม่มีทางที่จะสอบติดมหาลัยนะ มึงจะต้องตะลุยโจทย์ด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้กูจะมาสอนพวกมึงวิธีการตะลุยโจทย์ให้เร็วที่สุด ให้ง่ายที่สุด ให้เข้าใจที่สุดทำยังไง โอเค เพราะฉะนั้นพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับ ไปลุยกันเลยครับเห็นไหมโอเค นี่คือโจทย์ มึงมีโจทย์อยู่แล้วมันก็มีปากกาถูกไหมปกติพวกมึงก็จะเปิดโจทย์แล้วก็ทำนะ พอมึงทำไม่ได้ มึงก็จะเหนื่อย แล้วก็ไอ้เหี้ย แล้วมึงก็จะไปเล่นเกม แต่วิธีที่ดีที่สุดในการตะลุยโจทย์ กูรู้ได้ยังไง กูสอบมาเป็น 10 ปีแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสอบเลข สอบฟิสิกส์ สอบที่อะไรก็ตามนะ สอบฟิสิกส์ top of Thailand สอบเลข 100%กว่าๆเนี่ย กูตะลุยโจทย์ วิธีที่กูตะลุยทุกครั้งกูทำยังไงนะหนึ่งเลย อุปกรณ์การตะลุยโจทย์คือโจทย์ปากกา แล้วก็หนังสือโน้ตบุ๊กหนึ่งเล่ม เปล่าๆ โอเคไหมเอาไว้ทำอะไร หนังสือโน้ตบุ๊กตรงนี้ไว้ทำอะไรนะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังหนึ่ง step ที่หนึ่งมึงจะต้องมี mindset ที่ถูกต้องในการทำหลายคนเนี่ย เรียนมาในห้องเรียบร้อย ดูคุณครูเรียบร้อย เรียบร้อย ฟังจดโน้ตตัวเองเรียบร้อย แล้วมาตะลุยโจทย์แล้วทำไม่ได้ทำไม่ได้มึงทำยังไง มึงก็นั่งเสียเวลาเป็น 2 ชั่วโมงกับโจทย์ข้อเดียวโจทย์เลขอะยกตัวอย่างนะ หรือโจทย์ฟิสิกส์เป็นชั่วโมงอะทำไม่ได้สักทีนะ กูบอกให้คนพวกเนี้ยแม่งไม่มีทางที่จะสอบได้คะแนน top เพราะมันเสียเวลาเยอะเกินไปเว้ยนะ กูเนี่ยเสียเวลาสมมติว่า 8 ชั่วโมง กูทำได้ past paper ได้ 12 อัน พวกมึง 8 ชั่วโมงอาจจะทำได้แค่ 6 อัน เพราะอะไร เพราะทุกครั้งที่กูทำแรก ๆ นะ กูมี mindset คือกูมาเรียนรู้ การที่มึงตะลุยโจทย์ตอนแรก มึงไม่ได้ต้องการจะพูฟว่าตัวเองได้คะแนนเท่าไหร่ เพราะนั้นมึงไม่จำเป็นเลยที่มึงจะต้องเก็บคะแนนว่าไอ้เหี้ยโจทย์อันแรกของกูเนี่ย กูจะต้องได้คะแนน 10 เต็ม15 นะ กูจะต้องได้คะแนนเท่านี้เท่านี้ มันไม่จำเป็นต้องพูฟอะไรเลยเว้ย มึงมาเรียนรู้ เพราะนั้น ถ้ามึงเรียนจบปุ๊บนะ มึงเรียนในห้องจบปุ๊บ มึงมาตะลุยโจทย์รอบแรก กูจะดูเฉลยเลย กูจะอ่าน เทคนิคที่ 1 mindset คือมึงมาเรียนรู้ พอมึงมาเรียนรู้ปุ๊บ มึงดูเฉลยไปเลย พอมึงเปิดโจทย์มาปุ๊บ เช่นโจทย์เลข มันไม่มีทางที่มึงจะทำได้อยู่แล้วนะกูบอกให้นะ ประมาณ 60%มึงเรียนจากเนื้อหา แต่อีก 40%มึงจะต้องเรียนจากการตะลุยโจทย์ เพราะเทคนิคการทำโจทย์หรือข้อวิธีทำบางอย่างอ่ะมึงไม่มีมันไม่ได้สอนในห้องเรียนนะเว้ยมันสอนในโจทย์ ในเฉลยของโจทย์ เพราะฉะนั้นมึงเปิดมามึงอ่านคำถามปุ๊บอ่ะมึงลองทำดูก่อนสักแป๊บหนึ่งถ้ามึงไม่เข้าใจปุ๊บมึงเปิดดูเฉลยและเรียนรู้จากเฉลยไปเลยนะเพราะนั้นกูก็เลยทำ past paper ทำตะลุยโจทย์เก่าๆได้เร็วกว่าพวกมึงกูเลยทำมากกว่าพวกมึงเป็น 2 เท่า เพราะฉะนั้นกูก็เลยสอบได้พอไทยแลนด์กูเลย100%ไงพวกมึงที่นั่งโอ้ยงมอยู่นั่นอ่ะงมอยู่นั่นว่ามันจะทำยังไงทำยังไง มึงอยากทำด้วยตัวเองไร้สาระนะมึงดูเฉลยไปเลย มึงเปิดโจทย์มาปุ๊บมึงดูเฉลยเลย และเรียนรู้จากเฉลยเห็นไหมครับ นี่คือข้อหนึ่งนะยิ่งแรกๆอ่ะยิ่งแรกๆยิ่งต้องทำแบบนี้เลยนะพอมึงเรียนรู้จากเฉลยปุ๊บข้อที่ 2 มึงต้องทำไง มึงต้องเอาโน้ตบุ๊กมาอันหนึ่งนะโน้ตบุ๊กมาอันหนึ่งหนึ่งเล่ม มึงจำไว้หนึ่งวิชา ฟิสิกส์หนึ่งเล่ม อังกฤษหนึ่งเล่ม IELTS หนึ่งเล่ม Math หนึ่งเล่ม มึงซื้อเตรียมไว้เลยนะสมุดเยี่ยอะไรก็ได้ โน้ตบุ๊กหนึ่งเล่มหนึ่งวิชา เอามาจดอะไร เอามาจดสิ่งที่มึงได้เรียนรู้จากโจทย์ เอามาจดสิ่งที่มึงได้เรียนรู้จากโจทย์นะ ยกตัวอย่างเช่นฟิสิกส์ถูกไหมฟิสิกส์วิชาสามัญมีกี่บท มี 20 บทถูกไหมมึงแบ่งไปเลย กูยกตัวอย่างเฉยๆนะพวกมึงก็ไป apply ใช้กับของพวกมึงเอง ฟิสิกส์มี 20 บท พวกมึงแบ่งไปเลย1ถึง20ตึ้มมึงทำโจทย์ไหนที่มันเกี่ยวกับบทที่1มึงได้เรียนรู้อะไรจากโจทย์อันนั้นนะ มึงได้เรียนรู้ว่าวิธีการทำ force มันต้องทำวิธีนี้นะ มึงเอาไปจดใส่บทที่ 1 ในเล่มเนี้ยมึงแบ่งเป็น 20 20 20 ช่วง ช่วงแรก คือโจทย์เรื่อง force มึงก็ไปยัดใส่ช่วงที่ 1 บทที่1นะ มึงทำโจทย์บทที่ 6 มึงก็ไปยัดใส่บทที่ 6 จดไปเรื่อยๆนะ แล้วสุดท้ายก่อนสอบมึงเอาไอ้เหี้ยนี่มาอ่าน มึงจะไม่ลืมเว้ย เข้าใจไหมเพราะนั้น mindset สำคัญที่สุดคือมึงทำโจทย์เพื่อเรียนรู้ มึงไม่ได้ทำโจทย์เพื่อวัดว่าตัวเองเก่งแค่ไหน มึงดูเฉลยเรียนรู้จากมัน และจดในสิ่งที่มึงได้เรียนรู้ใส่สมุดนะ นี่คือวิธีที่กูใช้ตลอดเวลา แล้วมันทำให้มันดีเหี้ยๆกูจะบอกให้ แล้วมึงกลับไปอ่านด้วยนะ1ถึง20 บทเนี่ยฟิสิกส์ไม่ว่าจะเป็นเลขฟิสิกส์ IELTS โอเค สุดท้ายนะทิปในการทำถ้ามึงทำตรงนี้ได้แล้ว สุดท้ายคือมึงต้องใจเย็นเว้ยหลายคนบอก โอ้โห พี่ภูผา พี่ภูผาครับ โคตรจะ general ไม่นะเว้ย กูจะบอกให้ หลายคนที่ทำแล้วแม่งไม่สำเร็จ สอบได้คะแนนน้อยทำโจทย์แม่งเพราะแม่งใจร้อน มันใจร้อนว่ามึงจะต้องเก่งวันนี้เลย มันไม่มีนะโจทย์เหี้ยเนี่ย ถ้ามึงอยากจะสอบเลขได้ 100%เต็ม มึงต้องทำให้ครบทุกอันนะแล้วมึงต้องทำแบบใจเย็น มึงต้องเก็บไปเรื่อยๆ กูเคยใจร้อนมาก่อน กูเข้าใจคนใจร้อนนะ กูรู้สึกว่าไอ้เหี้ย กูต้องทำโจทย์เล่มนี้ภายใน 1 ชั่วโมงนะไม่จริง ถ้ามึงดูเฉลยปุ๊บ มึงเข้าใจ อ่ะ มึง move on ไปข้อถัดไป แต่ถ้ามึงดูเฉลยปุ๊บ มึงไม่เข้าใจ มึงอย่าไปจดตรงนี้ อย่าไปจดสุ่มสี่สุ่มห้าที่มึงไม่เข้าใจ โน้ตบุ๊กจะจดเฉพาะในสิ่งที่มึงเข้าใจ เพราะมึงจะต้องกลับมาอ่านคนเดียว มึงไม่ได้จดไปส่งคุณครู มึงจดให้ตัวมึงเอง โอเคไหมเพราะฉะนั้นมึงต้องใจเย็นๆ ถ้าอันไหนที่ไม่เข้าใจ มึงวงไว้ไปถามเพื่อน ไปถามคุณครูนะ และมึงจะต้องดูเฉลยก่อน ไม่ใช่มึงสักแต่โอ้โหไปถามไปถามไปถาม มึงดูพยายามเข้าใจตัวเองก่อน search YouTube หรือยัง มึง search มึงลองถามเพื่อนหรือยังนะไม่ใช่แบบโอ้ไม่เข้าใจไปเล่นเกมดีกว่าอ่ะใจเย็นๆ ค่อยๆไป เข้าใจแล้วค่อยจด เข้าใจแล้วค่อยจดทำไปเรื่อยๆนะ แล้วถ้ามึงอยากได้คะแนน top คะแนนสูงๆนะ มึงทำให้หมดทุกข้อของโจทย์ที่มึงจะสอบ เช่นมึงสอบ PAT 1มึงทำทุกข้อของ PAT 1ดีวะ มึงสอบ TPAT 1อ่ะมึงสอบเหี้ยอะไรก็ได้มึงสอบ IELTS มึงทำทุกข้อตั้งแต่ Cambridge IELTS ตั้งแต่เล่ม1ถึง19 มึงทำหรือยังอ่ะ ถ้ามึงทำหมด นั่นแหละ มึงก็ได้คะแนนเยอะแน่นอนนะ มันไม่มีแบบ อุ๊ปส์กูได้คะแนนเยอะ มันไม่มี มันคือมึงทำหมด มึงตะลุยโจทย์หมด มึงถึงได้คะแนนเยอะ โอเคไหมเพราะฉะนั้นนี่คือวิธีที่กูใช้ตลอดเวลานะ พวกมึงสามารถเอาไปใช้กับวิชาที่พวกมึงสอบอยู่ วิชาที่มึงเรียนอยู่ได้ วันนี้ตอนนี้ถ้าพวกมึงฟังเฉยๆแล้วไม่ใช้พวกมึงไม่ได้ที่อะไร ถ้าพวกมึงฟังแล้วเอาไปใช้ มึงจะสามารถพัฒนาตัวเองได้นะแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งรีวิวไว้ช่อง Mr.Phoops ด้วยนะจ๊ะ คอนเทนต์ดีๆคอนเทนต์ที่มีประโยชน์แบบนี้มีเกือบทุกวัน โอเคไหมอ่ะ กูไม่มีคอนเทนต์ กูไม่ได้ fix ลงเวลาคอนเทนต์ว่าจะลงกี่โมงลงเมื่อไหร่นะ เพราะฉะนั้นพวกมึงกด sub ไว้เลยนะ กดกระดิ่งไว้ด้วย กูโพสต์ปุ๊บมันจะได้ขึ้นโอเคไหมถ้าเกิดใครอยากเรียน IELTS ผมนะครับ add ไลน์ทางมาเลยลิงก์อยู่ใน description ข้างล่างนะ 990 ต่อ skill เท่านั้น เจอกันในไลน์ไปละ bye bye กด subscribe กูด้วยนะเด้อ